ค่ะ ก็สวัสดีนักเรียนระดับชั้นม ห้า อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะว่าเราจะเจอกันทั้งหมด สี่ คาบเรียน ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นคาบที่สองแล้วนะคะ ที่เราได้มาเรียนกันนะคะ ซึ่งในคาบนี้มีใครจำได้ไหมว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร มีใครรู้ไหมเอ่ย เดี๋ยวครูบอกให้ฟังนะคะ <laughs> คาบนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของเสียงสระในภาษาไทยเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของเสียงสระเนี่ย อืม มีใครจำได้ไหมว่าในคาบเรียนที่แล้วเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง อ่ะ เราเรียนเรื่องเสียงในพยเสียงพยัญชนะในภาษาไทยเนาะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเสียงสระกันเนี่ย ครูขอถามทบทวนความรู้กันหน่อยเนาะว่ามีใครจำได้ไหมว่าอ่าเสียงในภาษาไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่เสียง แล้วก็มีเสียงอะไรบ้าง ครูให้เวลาคิดแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวครูเฉลยเลยแล้วกันเนาะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ก็สำหรับเสียงในภาษาไทยเนาะจะเป็นจะมีทั้งหมดสามเสียงได้แก่เสียงพยัญชนะ เสียงสระ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์นะคะ แล้วก็พยัญชนะไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่สิบสี่ รูป ยี่สิบเอ็ด เสียง แล้วก็อ่าพยัญชนะเนี่ยเราจะแบ่งเป็นพยัญชนะต้น แล้วก็พยัญชนะท้าย หรือที่เราเรียกกันว่าตัวสะกดนั่นเองนะคะ และในครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของเสียงสระ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า อ่ะ วันนี้นะคะ อย่างที่บอกไปว่าเราจะเรียนกันในเรื่องของเสียงสระในภาษาไทย จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยเนาะ ไปครูก็กดไปด้วยอ่ะ ออกเลย เอาอ่ะ ก่อนอื่นเลยเรามารู้จักกับเสียงสระก่อนเลยเนาะ เสียงสระหรือว่าเสียงแท้เนี่ยก็คือเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอโดยตรง จะไม่ต้องใช้ลิ้นหรือริมฝีปากในการดัดแปลงให้แปรปรวนเนาะ เช่นเสียงเด็กร้องหรือว่าเสียงสัตว์ร้องออกมาก็จะปรากฏเป็นเสียง อ อา อือ นั่นเองเนาะ ต่อไป เสียงสระของเราเนี่ยจะมีทั้งหมด สามสิบสอง เสียง เราเลยจัดออกเป็นสามจำพวกก็คือเสียงสระเดี่ยวหรือที่เราเรียกกันว่าสระแท้ แล้วก็เสียงสระผสมหรือว่าที่เราเรียกกันว่าสระเลื่อนนั่นเองเนาะ สุดท้ายเลยก็คือสระเกิน เอ่อ สระสามถึงนี้หมายถึงอะไร แล้วก็มีความหมายว่าอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยเนาะ อ่ะ มาเริ่มที่สระแรกก่อนเลยเนาะก็คือเสียงสระเดี่ยวหรือว่าสระเสียงแท้นะ ก็คือสระที่เปล่งออกมาแล้วก็เป็นเสียงเดียวไม่มีเสียงอื่นผสม จะมีทั้งหมด สิบแปด ตัว จะได้แก่อะอา อีอี อึอือ อุอู เอเอ แอแอ เอเออ โอโอ และออนั่นเอง ซึ่ง <coughs> ซึ่ง สิบแปด ตัวนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด เอ่อ เก้ากับเก้าเนาะ ก็คือเป็นสระเสียงสั้น หรือที่เราเรียกกันว่ารัด เอ่อ รัดสระ แล้วก็สระเสียงยาวนะคะ เราจะเรียกว่าทีฆสระนั่นเอง สระเสียงสั้นก็จะเป็นอะ อิ อึ อุ เอะ อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็เสียงยาวก็ได้แก่ อา อี อือ อู เอ เป็นต้นเนาะ ต่อไป เสียงสระผสมหรือว่าสระเลื่อนก็คือสระที่มีสระสองตัวผสมอยู่ด้วยกัน เช่น อ่ะ มันจะมีทั้งหมดหกตัวนะคะ ก็คือ เอีย สระเอียเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เราเอาสระ e กับ r มาผสมกัน ถ้าเราลองพูดเร็วๆจะเป็น เอีย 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 อย่างนี้นะคะ ต่อไปสระอือ ก็คือเอาสระอือเนี่ยมาผสมกับสระอา ถ้าเราลองพูดเร็วๆก็จะเป็นเอือ เอือ เนาะ ต่อไปสระอัวนะคะ ก็จะได้แก่เอาสระอูกับสระอาเนี่ยมาผสมกันก็จะเป็นอัว อัว อัว เป็นต้นเนาะ ต่อไปสระเอีย สระเอียนะคะ ก็คือเอาสระอิและอะมาผสมกันจะออกเป็นเอีย เอีย เอีย เนาะ ต่อไปสระเอือ สระเอือเนี่ยเกิดจากการที่เราเอาสระอึกับสระอะมาผสมกัน ก็จะเป็นเอือ เอือ เอือ และสุดท้ายนะคะก็คือสระอัว ได้แก่สระอุผสมกับสระอะจะเป็นอัว อัว อัว นักเรียนลองออกเสียงตามได้นะคะ ต่อไป สระเกิน สระเกินคืออะไร สระเกินก็คือสระที่มีเสียงซ้ำกับสระแท้ แต่มีเสียงพยัญชนะมาผสมหรือว่ามาสะกดร่วมด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ตัว ได้แก่ อัม ไอ ไอ เอา ลึ ลือ ลึ รือ นั่นเองเนาะ อัมเนี่ยก็จะเกิดจากสระอะบวกกับมอม้า ไอ ไม้ม้วนก็จะเกิดจากสระอะบวกยอยักษ์ ไอสระ เออ ไอไม้มลายก็จะเกิดจากสระอะบวกยอยักษ์เช่นกัน เอาเกิดจากสระอะบวกวอแหวน รึเกิดจากรอเรือบวกสระอึ ลือเกิดจากสระ เอ๊ะ รอเรือ บวกด้วยสระอือ ต่อไปลึเกิดจากลอลิงบวกสระอึ คำว่าลือก็เกิดจากลอลิงบวกสระอือเนาะ ต่อไปจะเป็นข้อสังเกตของเสียงในภาษาไทยเนาะ อย่างแรกเลยคือการที่เราต้องดูสระ อ่ะ การดูสระเนี่ยเราจะต้องดูจากเสียง เราจะไม่ดูจากรูปเนาะ เช่นคำว่า อ่ะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดู เช่น คำว่าน้ำแล้วกัน คำว่าน้ำนะคะ ถ้าเราดูจากรูปของมันเนี่ย น้ำก็คือจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าเราออกเสียงจริงๆ เราจะออกเป็นเสียงยาวก็คือน้ำ เราจะพูดคำว่าน้ำ แต่ว่าถ้าเราไปดูจากเสียงเนี้ยก็คือมันเสียงสั้นเนาะ ก็คงจะไม่มีใครออกเสียงคำว่าน้ำ น้ำหรอกเนาะใช่ไหม แล้วก็ออกเสียงว่าน้ำเนาะ อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ให้เราดูจากเสียงเอาโดยไม่ต้องดูจากรูปนะคะ ต่อไป อัมไอไอเอาเนี่ยจะนับเป็นสระอะที่มีพยัญชนะร่วมด้วยอ่ะสระอัมอย่างที่อธิบายไปในพอยที่แล้วนะคะ ก็คืออัมก็คือสระอะบวกด้วยมอม้าไอก็คือสระอะบวกด้วยยอยักษ์ไออีกตัวหนึ่งก็บวกเอ่อสระอะบวกด้วยยอยักษ์เหมือนกันเอาก็คือสระอะที่บวกด้วยวอแหวนนั่นเอง ต่อไปอ่ะเดี๋ยวครูขอเสริมในเรื่องของรูปสระในภาษาไทยแล้วกันเนาะไหนๆเราก็เรียนกันในเรื่องเสียงไปละรูปในรูปสระในภาษาไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูปได้แก่นี่เลยที่ครูขึ้นพอยต์มาสระอะหรือที่เราเรียกกันว่าวิสัญชนีไม้หันอากาศหรือที่เราเรียกกันว่าไม้ผัดสระอาอ่ะสระอาที่เราเรียกกันแต่เขาใช้เรียกว่าลากข้างสระอิเราจะเรียกว่าพินทุอิไม้เอกที่เราเรียกกันนะคะก็จะเรียกว่าฝนทองสระอำจะเรียกนิคหิตหรือว่าหยาดน้ำค้างต่อไปเครื่องหมายคำพูดเนี่ยเราจะเรียกกันว่าฟันหนูสระอุเราจะเรียกกันว่าตีนเหยียดสระอูจะเรียกตีนคูไม้ไต่คูแล้วก็เรียกไม้ไต่คูเนาะต่อไปสระเอจะเรียกว่าไม้หน้าไม้ม้วนสระไอสระไอไม้ม้วนเราก็จะเรียกว่าไม้ม้วนสระไอไม้มลายจะเรียกว่าไม้มลายสระโอแล้วก็จะเรียกว่าไม้โอ ออ่างเรียกตัวอ ยอยักษ์เรียกตัวยอ วอแหวนเรียกตัววอ ลอรึเรียกตัวรึ ลอลือเรียกตัวรือ รึเรียกตัวรึ เอาใหม่ ลึเรียกตัวลึ ลือเรียกตัวลือ ถ้าหัวเข้าเราจะออกเสียงเป็นรอเรือ รอเรือต้องกระดกลิ้นนะคะ แต่ถ้าเป็นหัวออกเนี่ยจะเป็นตัวลึที่ไม่ต้องกระดกลิ้นนั่นก็คือตัวรอลิงนั่นเอง ต่อไปสระในภาษาไทยเนี่ยเมื่อนำไปผสมกับพยัญชนะเพื่อให้เกิดเป็นพยางค์หรือคำก็จะมีวิธีใช้สามแบบจะได้แก่ ก็คือการนำสระไปใช้ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนรูปหรือว่าไป ลดรูปมันเนาะ เช่นคำว่าจะพา ไป เที่ยว สวน เงาะ อันนี้ก็คือนำไปใช้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องไปเปลี่ยนรูปหรือลดรูปเนาะ ต่อไป สระที่เปลี่ยนรูป สระเหล่านี้จะเปลี่ยนรูปก็ต่อเมื่อมีตัวสะกด เช่น สระอะ จะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศ เช่นคำว่า กลับ ทัน พัก สระเอะ จะเปลี่ยนเป็นไม้ไต่คู้ เช่นคำว่า เค็ม เล็ม ต่อไปสระเออ จะเปลี่ยนเป็น สระเอที่แล้วก็มีสระอิอยู่ข้างบนเนาะ เช่นคำว่า เขิน แล้วก็เมิน ต่อไปสุดท้ายคือสระลดรูปนะคะ ก็จะสระเหล่านี้มันจะลดรูปก็ต่อเมื่อมีตัวสะกด เช่นคำว่าไอ ต่อเอ่อตัวอย่างก็คือสระโอเนาะ เช่นคำว่า บท รถ คน อ่ะ อันนี้ที่มันเป็นลดรูปก็คือเราลองสะกดเนาะ บโอทบท รอโอถอลด พอโอนอคน ซึ่งอันเนี้ยคือมันคือสระโอที่ลดรูปลงไปนะคะ ต่อไปสระอนะคะ เช่นคำว่ากร คำว่าจร ถ้าเราลองสะกดคำว่ากรเนี่ย อ่ะ ลองสะกดเนาะ กอกกนกร อ่ะ คำนี้มันซ่อนเสียงอะไรอยู่ มันซ่อนคำเออมันซ่อนเสียงของสระออยู่เนาะ เราคงไม่งงกันเนาะ ครูอธิบายเร็วไปหรือเปล่า ถ้าฟังไม่ทันก็ ย้อนคลิปกลับไปฟังนะคะ ครูอาจจะอธิบายเร็วไปหน่อย แต่ว่าจะพยายามปรับพูดให้ช้าลงนะคะ ต่อไปการเขียนรูปสระในภาษาไทยจะมีทั้งหมด เก้า รูปแบบ มีอะไรบ้าง หนึ่ง คือเขียนหน้าพยัญชนะ เช่นคำว่า เก๋ แข ไม่ ใคร อ่ะ เขียนหน้า เอ่อ สระที่เขียนอยู่หน้าพยัญชนะคำว่าเก๋นี่คืออะไร ตัวนี้ สระเอ แขล่ะ สระแอ ไม่ สระไอ ไม้มลาย ใคร สระไอ ไม้ม้วน ต่อไปสองก็คือจะเขียนหลังพยัญชนะ เช่นคำว่า กะ มา ขอ หน่อย ต่อไปเนาะคำว่าเอ่อต่อไปเนาะคือเขียนเหนือพยัญชนะ เช่นคำว่าจิคึกครับ ก็ตัวนี้ก็คือสระอิจะเขียนอยู่เหนือพยัญชนะก็คือจอจานเนาะต่อไปสระอึแล้วก็จะเขียนอยู่บนคอควาย ครับ เขียนไม้หันอากาศอยู่บนรอเรือ ก็เขียนไม้ไต่คูอยู่บนกอไก่ ต่อไปข้อที่สี่เขียนใต้พยัญชนะอ่าเช่นคำว่ากุล ครู หู หมู กุลก็อ่าสระที่มันเขียนอยู่ใต้พยัญชนะก็คือสระอุเนาะเขียนใต้กอไก่ แล้วก็สระอูเขียนอยู่ใต้รอเรือ หู คือสระอูที่เขียนอยู่ใต้หอหีบ หมูก็คือสระอูที่เขียนอยู่ใต้มอม้านั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้าจะเขียนหน้าและหลังพยัญชนะ เช่นคำว่าเละคำว่าแกะคำว่าเกา และก็คำว่าเรอนั่นเอง อันนี้นักเรียนคงรู้แล้วใช่ไหมที่เขียนอยู่ข้างหน้าก็คือสระเอ และข้างหลังพยัญชนะก็คือสระอะ อันนี้ก็คือสระแอ แล้วก็สระอะ แล้วก็สระเอ โอ้เดี๋ยวมาใส่แล้วก็สระเอเนาะ อันนี้คือสระที่เขียนอยู่หน้า แล้วก็สระอา ก็คืออยู่ข้างหลัง ต่อไปข้อที่หก เขียนเหนือและหลังพยัญชนะ เช่นคำว่าขำ แล้วก็คำว่ากลัว อ่ะ อันนี้นักเรียนคงจะพอเข้าใจแล้วเนาะ ต่อไปเขียนหน้า แล้วก็เขียนเหนือและหลังพยัญชนะ เช่นคำว่าเสีย คำว่าเรือ คำว่าเปียะ ต่อไป อ่า สระหน้า เอ่อ เขียนอยู่บนสระ สระหน้า แล้วก็ข้างบนเป็นสระที่วางไว้ข้างหน้าและบนพยัญชนะต้น เช่น สระเอะ ตัวอย่างเช่นคำว่าเกิด เกิน คำว่าเป็ด คำว่าเช็ดนั่นเอง และสุดท้ายรูปแบบสุดท้ายก็คือ สระที่อยู่ได้ตามลำพัง ไม่ต้องผสมกับสระพยัญชนะต้น เช่นคำว่า เอ้ย เช่นตัวลึกับตัวรือเนาะ ทำไมครูเขียนซ้ำกัน อ่ะ ก่อนจะจบในคาบเรียนนี้นะคะ ครูก็ได้ตั้งคำถามไว้สามข้อเนาะ ให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนแล้วก็ลองตอบดูเนาะว่าคำถามข้อที่หนึ่งของครูเนี่ยถามว่าเสียงสระเนี่ยแบ่งออกเป็นกี่พวก เราเพิ่งเรียนกันไปสดๆเมื่อกี้นี้เลย อ่ะ ต่อไปเสียงสระมีทั้งหมดกี่เสียง อืม และสระเกินมีกี่ตัวและมีตัวอะไรบ้าง นักเรียนลองตอบคำถามครูนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็อยากให้นักเรียนมาเปิดคลิปนี้ดูซ้ำๆเนาะสำหรับคาบเรียนนี้เราก็เรียนจบกันแค่นี้นะคะ แต่คาบหน้านะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของเสียงวรรณยุกต์นั่นเอง เสียงของวรรณยุกต์ก็ไม่ยากหรอก ง่ายๆ จิ๊บจิ๊บ <laughs> อ่ะ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ถ้านักเรียนดูคลิปของครูเนี่ย ก็จะสามารถทำใบงาน แล้วก็มีความรู้ติดตัวเนาะ แล้วก็สุดท้ายเลยสิ่งที่ครูอยากจะย้ำบ่อยๆเลยก็คือ เรื่องของโควิดเนาะ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงระบาดของโควิด ก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ดูแลตนเอง ออกไปไหนมาไหนก็คือต้องใส่แมสนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆเนาะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าวันที่ สิบสี่ นี้เราจะได้มาเจอหน้ากันเนาะ โอเค สำหรับคาบนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ